วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลอเรนซ์ วองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และนางจื่อลุยหลูภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลประเทศไทยและสาธารณรัฐสิงคโปร์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด และจะมีการฉลองการครบ หกสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์จะร่วมหารือทวิภาคีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นทั้งในด้านการแลกเปลี่ยนการเยือนการเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงและด้านเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระดับประชาชนและความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รวมถึงผลักดันความร่วมมือในสาขาใหม่อาทิความมั่นคงทางไซเบอร์เศรษฐกิจดิจิทัลเศรษฐกิจสีเขียวการลงทุนอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพวาดสีน้ำมันอาคารรัฐสภาหลังเดิมของสาธารณรัฐสิงคโปร์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่างหูแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนายเอลิอุด คิปโชกีนักวิ่งทางไกลชาวเคนยาและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อแจ็คเก็ตรุ่นพิเศษเอลิอุด คิปโชกีในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยในฐานะแขกเกียรติยศเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมและประชาสัมพันธ์การจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอน Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นายเอลิอุด คิปโชกีเป็นนักวิ่งทางไกลชาวเคนยาและทูตสันถวไมตรีด้านจรรยาบรรณและค่านิยมด้านกีฬาประจำองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติเป็นเจ้าของสถิติการวิ่งมาราธอนในระยะเวลาต่ำกว่า สอง ชั่วโมงเป็นคนแรกของโลกและได้รับเหรียญทองวิ่งทางไกลในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกณนครริโอเดจาเนโรสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และกีฬาโอลิมปิกณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายมูฮัมหมัดวอลลักเชคอัลคอชวานีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียกรุงนูอาร์คชอต ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวมอริเตเนียมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองตลอดระยะเวลาสี่ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียได้พัฒนาและเจริญงอกงามบนพื้นฐานของความปรารถนาดีและความเคารพซึ่งกันและกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาความร่วมมืออันจะยังประโยชน์ร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานคอมมา สองพันยี่สิบสี่ เป็นงานแสดงและจำหน่ายสินค้าด้านเทคโนโลยี ไอ ซี ที หรือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารซึ่งบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชนจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนับเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ และเป็นการจัดงานครั้งที่ หกสิบหก งานคอมมา สองพันยี่สิบสี่ จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะแสดงนิทรรศการสินค้าและบริการ เช่น ไอทัน ผู้พัฒนาระบบบ้านอัจฉริยะของไทย ร่วมกับทูย่า สมาร์ท วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ตั้งแต่การออกแบบอุปกรณ์และแผงวงจร รวมถึงพัฒนาสินค้าตามความต้องการด้วยทีมคนไทย อาทิ Wireless Smart Home Wireless Smart Condo Pet Friendly Solution และ Elder Care Solution ในงานยังมีกิจกรรมพิเศษ อาทิการมอบรางวัล คอมมาร์ท อวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ ทั้งมีสินค้าและบริการด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี ไอ ซี ที จากเจ้าของตราสินค้าและผู้จำหน่ายสินค้าไปรมให้ผู้บริโภคได้ชมและเลือกซื้ออีกด้วย วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center ฮ หก และ ฮ เจ็ด เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยงานหัตถศิลป์และหัตถกรรมไทยให้ดำรงคงอยู่ ในการนี้พระราชทานเหรียญรางวัลแก่คณะทำงานกระทรวงมหาดไทยกรมการพัฒนาชุมชนและดีไซเนอร์ที่สนองงานผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราชทานเหรียญรางวัลการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็นเหรียญรางวัลพิเศษเหรียญทองประกอบด้วย Best of the Best ได้แก่ประเภทผ้ายกใหญ่จากพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินสถาบันสิริกิติ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเหรียญรางวัลพิเศษขวัญใจแม่น้ำหอมประเภทผ้ายกจากปริชาติไหมไทยจังหวัดลำพูน รางวัลเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญนาคแก่ผู้ชนะการประกวดประเภทผ้า สิบสี่ ประเภทและประเภทงานหัตถกรรม สี่สิบสี่ รางวัลรวมทั้งประกาศนียบัตรรางวัลชมเชยประเภทผ้าและประเภทหัตถกรรมรวม สามสิบ รางวัล โดยปีนี้มีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายรวมทั้งช่างทอผ้าและงานหัตถกรรมจาก สี่ ภูมิภาคส่งผลงานเข้าประกวดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น แปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ชิ้นงาน ต่อจากนั้นพระราชทานโล่รางวัลต้นกล้านารีรัตน์แก่ผู้ชนะการประกวดตามโครงการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์ยังโอท็อปสู่สากลจำนวน หก รางวัลพระราชทานเหรียญทองแก่นักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่ New Gen Young Designer สองพันยี่สิบสี่ จำนวนหนึ่งรางวัลและพระราชทานประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพและหนังสือรับรองสมรรถนะระดับ หก สาขาวิชาชีพอนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรมและงานพื้นบ้านและสาขาผ้าเขียนพิมพ์ลายของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนจำนวน เจ็ด รางวัล โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจัดภายใต้แนวคิด Silk Success Sustainability เพื่อสร้างการรับรู้การพัฒนาผลงานผ้าไทยสู่สากล และเผยแพร่ความสำเร็จของโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา อาทิโครงการชาติพันธุ์โมเดล สู่ตลาดสากล ที่สะท้อนความงดงามวัฒนธรรมความเชื่อค่านิยมและอัตลักษณ์ประจำถิ่นที่ได้ถูกถ่ายทอดลงบนผืนผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทย นอกจากนี้มีการจัดแสดงภูมิปัญญาสาธิต เช่นการปักผ้าด้วยมือ ซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์ของไทยที่อยู่บนเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้มาอย่างยาวนาน มีลวดลายที่ละเอียดอ่อนและเทคนิคการปักอันประณีต การสลักถมเงินถมทอง งานศิลปหัตถกรรมดั้งเดิมของไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา การสาวไหมลงกระบุงเป็นการสาวไหมด้วยมือแบบพื้นบ้าน เป็นภูมิปัญญาโบราณ ทั้งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไทยร่วมสมัย ผ้าไทยลายอัตลักษณ์สี่ภาค ผ้าไทยจากโครงการศิลปาชีพ และผ้าไทยโดยการออกแบบของดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศ และร้านโอท็อป จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงแบบภูมิปัญญาจากผ้าไทย Sustainable Fashion โดยดีไซเนอร์แบรนด์ไทยจำนวน สิบหก แบรนด์ ซึ่งนำผ้าไทยที่ถักทอด้วยเทคนิคประเภทต่างๆ มาออกแบบตัดเย็บให้มีความทันสมัย สามารถสวมใส่ได้ทุกวัย อาทิแบรนด์สิริวัณณวรี ผ้าไหมจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และดีไซเนอร์รุ่นใหม่แบรนด์ชัยโกเลเบล ใช้ผ้าไหมทอมือจากทีจตุวันไทยซิลที่มีเอกลักษณ์คือลวดลายที่สร้างสรรค์ด้วยการต่อยอดเทคนิคมัดหมี่จากภูมิปัญญาดั้งเดิมของท้องถิ่นอีสานสู่รูปแบบสมัยใหม่สำหรับผู้ที่สนใจสามารถชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์งานหัตถศิลป์และหัตถกรรมของไทยในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้จนถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริวัดเขาศาลาอตุละฐานะจาโรอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามที่พระธรรมวชิรญาณโกศลเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุละธนจาโรฐานะจาโรขอพระราชทานถวายพื้นที่ป่าในเขตพุทธอุทยานจำนวน หนึ่งหมื่ มื่นแปดร้อยหกสิบห้า ไร่ เพื่อจัดทำเป็นโครงการต้นแบบในการดูแลรักษาป่าไม้อนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศตลอดจนปลูกฝังจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ป่าให้แก่ราษฎรในชุมชน โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบถุงยังชีพสภากาชาดไทยให้แก่ราษฎรในพื้นที่ด้วยโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนมีความอุดมสมบูรณ์และหลากหลายทางชีวภาพเป็นแหล่งไม้พยูงที่มีคุณภาพของเนื้อไม้ดีที่สุดแห่งหนึ่งและยังเป็นพื้นที่แนวกันชนระหว่างพื้นที่เกษตรกรรมกับพื้นที่อนุรักษ์ราษฎรในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจและพร้อมเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษารวมถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้ได้อย่างเกื้อกูลกัน จากการทำงานแบบบูรณาการตามแนวพระราชดำริร่วมกันระหว่างวัดหน่วยงานราชการราษฎรรวมถึงเยาวชนส่งผลให้การปกป้องพื้นผืนป่าแห่งนี้เป็นไปอย่างเข้มแข็งลดปัญหาการลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำเพื่อเป็นแหล่งอาหารแก่ราษฎรในพื้นที่ร่วมปลูกหญ้าแฝกเพื่อช่วยการป้องกันการพังทลายของหน้าดินรักษาความชุ่มชื้นในดินเก็บกักตะกอนดินและสารพิษต่างๆไม่ให้ไหลลงในแหล่งน้ำซึ่งจะอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่การอนุรักษ์ดินและน้ำตลอดจนการฟื้นฟูดินและป่าไม้ให้สมบูรณ์ขึ้น วันนี้ช่วงเช้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปยังโรงเรียนทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านเพื่อติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาโดยมีชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้การต้อนรับในการนี้ได้รับฟังการดำเนินงานของโรงเรียนทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างก่อตั้งขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยสาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกมีนักเรียน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนครูและบุคลากร สามสิบแปด คนมีว่าที่ร้อยโทวินยูศรีบุญเรืองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ก้าวทันในยุคสมัยปัจจุบันที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโดยสอดแทรกหลักคุณธรรมและจริยธรรมภายในห้องเรียนตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอนรวมทั้งการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่ให้สามารถเข้าถึงทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมห้องเรียนและพบปะพูดคุยกับนักเรียนโรงเรียนทุ่งช้างเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์อดทนขยันหมั่นเพียรตั้งใจเล่าเรียนศึกษารู้รักสามัคคีเพื่อเติบโตไปเป็นบุคลากรในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกตำบลนาไร่หลวงอำเภอสองแควจังหวัดน่านซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาโรงเรียนนี้จัดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เริ่มจากการเป็นหน่วยห้องเรียนเคลื่อนที่ของโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลนาไร่หลวงมีชื่อว่าโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก เนื่องในโอกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกมีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบหก คนครูและบุคลากร สามสิบ คนมีนางณัชยาพันลีพันธุลีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญและชำนาญก่อนนำไปพัฒนาและปรับใช้ในผู้เรียนเพราะเด็กจะเก่งและดีได้ต้องมีพื้นฐานที่ดีจากครูผู้สอนก่อนเสมอ โดยพัฒนาครูและบุคลากรผ่านกิจกรรมเสริมสร้างการศึกษาตามมาตรฐานวิชาชีพเพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านทักษะวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สำหรับโครงการกองทุนการศึกษาจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินงานในการพัฒนาโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างเด็กนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมอันเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการดังกล่าวโดยพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อสร้างพื้นฐานที่เข้มแข็งแก่เด็กและเยาวชนในสี่ประการได้แก่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่เก้าและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและถวายเป็นพระกุศล ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ